ค,นค,นคุณคุณคุณที่ไหนครับพี่มิวพีบักดุยสวัสดีนะคะน้องก็ตุยทำอะไรคุยเบใครอะคเหมือนใครหรอตอนนี้ชื่อโลิงโ,โลิงตัวเหรอ รับหนูไปเลี้ยงได้ไหมสั๊กตัวมีแมวแล้วเม